ได้เลยครับด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ 2,000 คำเกี่ยวกับรถยนต์ Hyundai i10 พร้อมข้อมูลราคาในประเทศไทยโดยไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนามีการแนะนำช่องออโต้อัปเดตอย่างเรียบง่ายและจัดรูปแบบเว้นวรรคให้เหมาะสมกับภาษาไทยตามที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้อัปเดตช่องของคนรักรถที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่รีวิวตรงๆราคาจริงจากโชว์รูมข้อมูลละเอียดแบบที่คุณไม่ต้องไปหาต่อที่ไหน ถ้าคุณกำลังจะซื้อรถอยากเปรียบเทียบรุ่นหรือแค่อยากรู้ว่ามีอะไรใหม่ในวงการยานยนต์ช่องนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอน วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์คันเล็กที่หลายคนคุ้นเคยดีและได้รับความนิยมในกลุ่มคนที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันราคาเข้าถึงได้และมีดีไซน์ที่ทันสมัย รถที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือ Hyundai i10 Hyundai i10 เป็นรถยนต์ประเภทแฮชแบ็กขนาดเล็ก 5 ประตูที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเมืองเป็นหลัก ขนาดตัวรถที่เล็กและคล่องตัวทำให้การขับขี่ในเมืองที่มีสภาพการจราจรหนาแน่น กลายเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกสบายมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ยังมีพื้นที่ภายในที่นั่งสบายและฟังก์ชันการใช้งานที่เพียงพอสำหรับการเดินทางระยะไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน ปัจจุบัน Hyundai i10 ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยนั้นเป็นรุ่นนำเข้า CBU จากประเทศอินเดียและมาในชื่อ Grand i10 ซึ่งมีให้เลือกทั้งรุ่น 5 ประตูและรุ่นซีดาน 4 ประตูโดยในที่นี้เราจะเน้นไปที่รุ่นแฮชแบ็ก 5 ประตูซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ราคาของ Hyundai i10 ในประเทศไทยจะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือกโดยราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ รุ่นสมาร์ทเกียร์ธรรมดาประมาณ 449,000 บาท รุ่นสมาร์ทเกียร์อัตโนมัติประมาณ 495,000 บาท รุ่นพรีเมียมเกียร์อัตโนมัติประมาณ 549,000 บาท ในราคานี้ Hyundai i10 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม A segment สำหรับคนที่มีงบประมาณไม่เกิน 550,000 บาท และต้องการรถที่มีออปชั่นเพียงพอ ใช้งานง่ายไม่จุกจิกและค่าบำรุงรักษาไม่สูง Hyundai i10 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรให้กำลังสูงสุด 83 แรงม้าแรงบิด 114 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป โดยเฉพาะการขับในเมืองระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดและเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดการตอบสนองของ